ครับวันนี้นะครับก็จะมาเล่าถึงอาการ ซีลจ๊อยหรือว่าซีลหัวใจรั่วของรถแมคโครเรานะครับ รถแมคโครผมนะครับเป็นรถขนาด 60 นะครับ เป็นปั๊มนิ้ว control น้ำมันนะครับ อาการที่เกิดขึ้นนะครับ ตอนแรกเลยนะครับ ตัวเดินนะครับจะเอียงข้างนึงนะครับ หรือว่าเดินไม่เท่ากันนะครับเวลาเดินหน้านะครับ แท็กขวาของผมนะครับจะช้ากว่านะครับ แต่เวลาร้อนนะครับ จะไม่มีกำลังเดินทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็ผานดันข้างหน้านะครับ ยกแล้วก็ค่อยๆลงยกแล้วก็ค่อยๆลงนะครับ พอเราสังเกตหรือว่าสงสัยอาการเสร็จนะครับเราต้องมาวัดนะครับ
ครับก็เช็คแรงดัน ที่จุดนี้นะครับ ตัวนี้ก็ทำรอไว้แล้วนะครับ2จุด
ที่ แรงดันรถแมคโครด้วย pressure gauge นะครับ
แล้วก็
ก็จะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับ
เช็คได้ ทั้งตัวเดิน นะครับผันดัน แล้วก็บุ้งกี2ตัวนี้นะครับ บุ้งกี ยกบูมแล้วก็ arm นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็เช็คแรงดันที่ control นะครับหรือว่าเรียกว่าปั๊ม pilot หรือว่าปั๊มชาร์จนะครับ
ครับทั้ง3จุดนะครับก็มาจำวัดด้วยอุปกรณ์แรงดันวัดไฮดรอลิกทั้งคันแล้วนะครับแรงดันนะครับตอนนี้นะครับก็ที่วัดได้นะครับทั้ง3จุดนะครับก็คือแรงดันรู้เกือบทั้งคันนะครับยกเว้นบุ้งกีหน้ามอเตอร์สวิงได้420
ครับเมื่อผม ก็สามารถ ตัวบุ้งกีหน้านะครับผมวัดได้
บาร์นะครับซึ่งมาตรฐาน250 บาร์นะครับก็คือเกินไปเยอะนะครับก็ต้องปรับแรงดันลงนะครับส่วนตัวบนนะครับผมวัดได้180 บาร์มาตรฐานคือ250นะครับตัวนี้ก็ต้องไล่แรงดันขึ้นนะครับไปวัดไปไล่ที่ release valve นะครับมันจะมีตัวตั้งอยู่นะครับที่ก้อนแพ control นะครับส่วนตัวนี้นะครับวัดได้420 บาร์เช่นกันนะครับ ก็ ต้องค่อยคลายเกลียวออกนะครับลดแรงดันออกนะครับดูที่เกนะครับ ส่วน ปัญหาที่เกิดในครั้งนี้นะครับวัด pocket หรือว่ามอเตอร์ตัวเดินนะครับใช้เหล็กขัดไปที่ตรงช่อง ตรงหยักของสเตอร์เนี่ยนะครับ มาตรฐาน250นะครับข้างขวาผมวัดได้120นะครับ แล้วก็ข้างซ้ายก็วัดได้140นะครับ ถ้า ร้อนนะครับ ก็จะวัดได้อยู่ประมาณ 70-80 บาร์นะครับ แล้วก็ สังเกตอาการแล้วก็วัดแรงดันเรียบร้อยนะครับ ก็ตัดสินใจนะครับ ถอดที่ ปั๊มหัวใจหรือว่าปั๊มจอยนะครับ ครับจากที่วัด pressure gauge ไปหลายๆจุดนะครับได้แรงดันแล้วนะครับปัญหาอีกตัวที่เกิดขึ้นนะครับก็คือปั๊ม pilot หรือว่าปั๊มชาร์จที่ต่อจาก ปั๊มไฮดรอลิก หรือว่าปั๊มนิ้วนี้นะครับ ก็คือวัดได้ที่18 บาร์นะครับมาตรฐาน40 บาร์นะครับ แล้วก็ จุดนี้นะครับ ก็เป็น ตัว release valve นะครับหรือตัวตั้ง แรงดันนะครับ ผมลองปรับตั้งจนสุดนะครับก็ยังได้แค่18 บาร์เหมือนเดิมครับแรงดันไม่ขึ้นพอแกะ release valve นะครับจะมีเข็มลูกศรนะครับกับสปริงนะครับเอามาล้างแล้วก็สังเกตนะครับ ปรากฏว่าเข็มสึกตรงกลางนะครับ ครับก็ไม่เป็นไรครับก็ปล่อยผ่านจุดนี้ไปก่อนนะครับครับนี่คือซีลจ๊อยหรือว่าปั๊มหัวใจของรถแมคโครที่ผมจะถอดในครั้งนี้นะครับก่อนถอดนะครับเราต้องพิจารณานะครับว่าสายเส้นไหนไปไหนบ้างนะครับ แล้วก็แพ control ที่มีสายหลายๆเส้น มีสาย ตัดผ่านจุดไหนบ้างนะครับ แล้วก็ด้านล่าง ของซีลจ๊อยหรือว่า หัวใจรถแมคโครนะครับก็มีสายกี่เส้นนะครับก่อนจะถอดสายไฮดรอลิกทุกเส้นนะครับก็ควรทำ สัญลักษณ์ไว้นะครับเตรียมอุปกรณ์ประเภทนี้ไว้นะครับทำให้เราจำได้ถอดออกมาแล้วซีลหัวใจซีลจ๊อยก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับครับถอดน็อตแกะอะไหล่ออกนะครับ เนี่ยครับเท่าที่เห็นนะครับ สังเกตรอยสึก ผุกร่อนของซีล ที่เสียหายนะครับแล้วก็แกะลูกยาง แล้วก็ซีลออกมาและไปหาอะไหล่เปลี่ยนเทียบ แล้วก็วัดเวอร์เนียร์ ให้เรียบร้อยนะครับ นำตัวอย่างไปเทียบร้านอะไหล่นะครับจะได้ของใหม่มาแบบนี้นะครับแล้วก็ประกอบเข้ากับกระบอกปั๊มหัวใจนะครับซีลในกระบอกจะมีทั้งหมด7ตัวนะครับและมีโอลิง2ตัวแล้วก็ มีซีลกันฝุ่น1ชิ้นนะครับประกอบซีลครบนะครับแล้วก็เอาแกนกระบอก ค่อยๆกดลงไปนะครับ ด้วยมือเราให้เที่ยงตรงก่อนนะครับอย่าลืมทาจาระบีนะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับก็ใช้แม่แรง ค่อยๆดันขึ้นนะครับดันไปนะครับมันจะรู้สึกเข้าทีละจุดละจุดนะครับจนสุดนะครับ
ปัจจุบันนี้นะครับผมก็ลองมาทดสอบ
ก็ใส่แหวนตัวล็อกนะครับแล้วก็อัดน็อต 4ตัวนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยครับใส่สายยึดน็อตที่ซีลจ๊อยหัวใจหรือว่าปั๊มหัวใจให้เรียบร้อยและลองขั้นตอนต่อไป
กำลังรถนะครับหรือว่า สารดัน แล้วก็ ล้อแท็ก ล้อเดินทั้งสองข้างนะครับว่าใช้งานปกติไหมนะครับผมได้ทำงานนะครับด้วยลุยโคลนนะครับในทุ่งนานะครับขุดคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็เดนน้ำในทุ่งนาออกนะครับตอนนี้กำลังมาปกตินะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ล้างรถให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปเช็คแรงดันนะครับว่าแรงดัน ได้เท่าไหร่ของล้อตัวเดินนะครับ แล้วก็การซ่อมครั้งต่อไปนะครับก็ฝากติดตามนะครับผมจะซ่อมปั๊มไพลอตนะครับ แล้วก็ release valve เพื่อตั้งแรงดันทุกจุดนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนนท์ชาแนลนะครับเป็นช่องสาระ บันเทิงนะครับความรู้ต่างๆที่อยู่ในรอบ ตัวผมอาชีพของผมนะครับแล้วก็ถ่ายทอด ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ